สวัสดีจ้า มาพบกันในสวนสวีเดนของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ได้เวลาที่จะเข้ามาดูแลทำความสะอาดรอบๆบ่อปลาของเรานะคะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีคุณย่าแล้วก็มีญาติของท่านจะมาร่วมฉลองวัน Midsommar หรือว่าฉลองกลางฤดูร้อนนั่นเองนะคะ รอบบ่อปลาของเราก็ยังรกอยู่นะคะ ถ้าไม่มีญาติมานี่หอมก็จะผลัดไปก่อน เพราะว่ายังมีอะไรจะทำเยอะเลยนะคะ บัวของเราก็เริ่มมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังมีใบบังอยู่ หอมก็จะได้ถือโอกาสดูแลทำความสะอาดน้ำด้วยนะคะ คือปีเนี้ยมีปลาตายหลายตัว เพราะว่านกคอยจะจ้องมากินเขานะคะ อย่างที่ FC เห็นนะ หอมก็เลยใช้ตะข่ายคลุม ทุกปีก็คลุมจ้ะ แต่ว่าก็ดูแลแปลงดูแลรอบๆนะคะ แต่ปีนี้ก็เพิ่งจะเริ่มทำนี่แหละค่ะ แสงแดดก็เป็นแดดฝนนะพี่น้อง เดี๋ยวฝนก็จะตกแล้วค่ะ เมฆก็จะหนาจะคลุม นี่ค่ะ จะต้องรีบทำ รีบทำ มีอะไรทำอีกเยอะเลยค่ะ วันนี้ก็ <laughs> กวนสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ตากเขาไว้ที่ระเบียงค่ะ มันก็เลยต้องใช้เวลานาน แล้วก็ทำรอบนอกด้วยนะคะ ดายยงดายหญ้าด้านหมอนเบอร์รี่อะไรนู่นนะคะ เพราะว่าเวลาญาติญาติมาก็จะเดินชมสวน จะสร้างภาพนิดนึงนะคะ อ่ะ นี่นะ บรรยากาศแล้วก็ภาพก่อนทำจ้ะ ภาพก่อนทำเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดออกมาให้พี่น้องดู บัวเขาซ่อนอยู่ใต้ใบเยอะด้วย แล้วเน่าหลายดอกด้วย เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้มาดูแลเขา ไม่มาเปิดใบให้เขานะคะ โอ้ ดอกมะลิก็ยังพอมีกลิ่นหอมอยู่นะคะ แต่ว่ามองก็เห็นแต่ใบเยอะแล้วจ้ะ Lite dag lilja ก็ยังพอมีให้ชมนะ พรุ่งนี้แม่ย่ากับญาติญาติของท่านนะ จะมาก็คงจะพอมีให้ได้ชม ก็คราวก่อนก็ท่านก็มานะ เป็นคุณผู้ชายเป็นลูกพี่ลูกน้อง คุณน้าผู้ชายเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณย่าจ้ะ แต่คุณน้าสะใภ้นี่ไม่ใช่คนสวีเดนจ้ะ ท่านเป็นชาวโปแลนด์ค่ะ จ้ะตอนนี้แดดเริ่มดี เดี๋ยวหอมขอทำงานก่อนนะคะ เริ่มทำแบบนี้แล้วนะพี่น้อง ทำได้พักหนึ่งค่ะ เริ่มโปร่งขึ้น คุณเลมโบ้กลับมาจากตลาด แกเรียกที่หน้าต่างมาดูว่าแกให้อะไร What?
Special.
โอ้ย
Kallas special.
อื้อหือโอ้ย <laughs> โอ้ทักอู้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ <laughs> โอ้ย Potatismos och kål มันฝรั่งบดแล้วก็ไส้กรอกค่ะ ketchup ตามด้วยหอม <laughs> Tack så mycket สกิกินเหลกินไส้กรอกด้วยนะครับคุณ จ้าพี่น้องจ๋ามาส่งผลงานก่อนที่จะปิดตะข่ายนะคะ ดูรอบๆก่อนนะคะ คุณเลมโบ้มา เปิด น้ำ น้ำออกซิเจนให้นะคะ เพราะว่า ใบหญ้ามันไปอุด ค่ะ มองเห็นบัวหลายดอกเลยพี่น้องจ๋าค่ะ อันนี้อากาศปิดแล้วนะ อากาศมืดแล้วจ้ะลิ้นก็เริ่มมาแล้วค่ะ คุณลัมโบบอกว่าจะให้รอปิดตะข่ายไหมหอมบอกว่าไม่ต้องหรอกเพราะว่าแกดู บอลอยู่จ้ะ ก็เรียบร้อยเลยค่ะโอ้หลายชั่วโมงนะคะ หลายชั่วโมงจ้ะเพราะว่า ตัดหญ้าแล้วพอหญ้าปลิวลง ในบ่อแล้วก็ใช้ไอ้สวิงเล็กๆอ่ะ ตักใบไม้ตัก หญ้าออกนะคะ แล้วก็ อาซาริยา พวกนี้ก็พรวนดินแล้วก็ไปเอา ขุยตุ่นมาใส่ให้จ้ะ วอนเอิร์ธนะคะ ดอกไม้สีม่วง ก็ ดามด้วยต้นแก่ของผักบุ้งฝรั่งนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว เผื่อแม่ย่ามาเดินชมก็จะได้เห็นจ้ะ เราไปดู ดอกบัวจ้ะพี่น้อง โห อ้าวโห ผ่านดอกสีม่วงมาก่อนนะคะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ดู ดอกบัวสวีเดนนะคะ มาเยอะเลยค่ะ ก็เปิดเอาใบแห้งใบแก่อะไรเขาออกนะคะ นู่นหาตุมๆเยอะเลยค่ะ ฮะ ด้านนู้นก็มีค่ะ ก็ น้ำก็ยังขุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็กวนตัก หญ้าบึงดึงรากไม้อะไรเงี้ย ก็คือขั้นตอนต่อไปก็จะต้องมาตักเอาน้ำไปรด พืชผักผลไม้แหละ แต่ว่าตอนนี้มัน มืดแล้ว <laughs> ลิ้นมันเยอะ เดี๋ยวหอมก็จะรีบ รีบทำสักหน่อยจ้ะ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ ดูแล ริมบ่อน้ำจ้ะ ดอกไม้สีม่วงก็เริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็ตัดเอาด้านล่างออกใบส่วนใบนะคะ ใบหนาๆค่ะ ปกคลุมก็เป็นที่อาศัยของ ทากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มมาแล้วค่ะ อากาศมืด ฝนจะตกนี่เห็นไหมคะ สดชื่นไหม คุณเลมโบ้ก็ทำน้ำพุแบบว่าเอาท่อแตกมาใส่มันก็ เป็นสองน้ำพุเลยค่ะ <laughs> ให้ออกซิเจนปลานะคะ เดี๋ยวน้ำเขาก็ใสจ้ะ คือก็ต้องปิดตะข่ายนะคะ ไม่ปิดตะข่ายก็เดี๋ยวนกก็มาจิก ค่ะ อากาศโปร่งๆโล่งๆนะคะ ไม่ใช่คนอย่างเดียวชอบนะคะ ปลาเขาก็ชอบ ดอกไม้เขาก็ชอบจ้ะ ดอกบัวเราก็จะได้รับแสงอาทิตย์นะคะ เขาก็จะได้บานมาให้พี่น้องได้ชื่นชม ดอกบัวสวีเดน <laughs> แล้วก็บอนไซก็ต้องดึงออกนะคะ เพื่อให้ลมมันโล่งเนาะค่ะ จากภาพเดิมก็จะทึบนะคะ แล้วก็ดอกมะลิกิ่งใหญ่อะไรก็ต้องเอาออกค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เราแต่งให้มันสวยจ้ะ ก็ได้ต้อนรับญาติผู้ใหญ่ด้วยจ้ะ ก็ถ้างั้นก็คลิปนี้หอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลากันที่ดอกบัวนะคะ บัวที่มันอยู่ในใต้น้ำนะคะ จมอยู่กับหิมะ <laughs> อยู่ๆเขาก็ผุดขึ้นมา มีดอกให้เราได้ชื่นชมจ้ะพี่น้อง ชื่นใจมากจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ะ อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า